มิลินทปัญหาฉบับวัดท่าสุงตอนที่32ในตอนที่แล้วก็ได้อ่านเมนทกะปัญหาจบวักที่5ไปแล้วแล้วก็ขึ้นวักที่6ปัญหาที่1แล้วนะคะวันนี้ก็มาฟังต่อปัญหาที่สองกันค่ะปัญหาที่สองถามถึงธรรมที่ไม่ให้เนิ่นช้า พระเจ้ามิลินตรัสถามว่าข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีเครื่องไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดีจงยินดีในเครื่องไม่เนิ่นช้าดังนี้โยมขอถามว่าเครื่องไม่เนิ่นช้านั้นได้แก่อะไรพระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพรเครื่องไม่เนิ่นช้าได้แก่โสดาปฏิผลสกิทาคามิผลอนาคามีผลอรหัตผลพระเจ้ามิลินซักถามต่อไปว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าถ้าโสดาปฏิผลตลอดถึงอรหัตผลเป็นเครื่องไม่เนิ่นช้าแล้วเหตุใดภิกษุทั้งหลายจึงเล่าเรียนสอบถามซึ่งพระพุทธ,ธวจนะ มีองค์เก้าคือสุตตะไขยะไวยากรณะคาถาอุทานอติวุตกะชาดกอภูตรธรรมเวทันละรวมเรียกพระไตรปิฎกอยู่และยังเกี่ยวข้องอยู่กับนวกรรมคือการก่อสร้างและเกี่ยวข้องอยู่กับทานการบูชาภิกษุเหล่านั้น ชื่อว่ากระทำกรรมที่ทรงห้ามไม่ใช่รึอพระนาคเขเสนชี้แจงว่าขอถวายพระพรภิกษุเหล่าใดยังเล่าเรียนสอบถามอยู่ยังเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอยู่ยังเกี่ยวข้องกับทานอยู่เกี่ยวข้องกับการบูชาอยู่ภิกษุเหล่านั้นทั้งสิ้นชื่อว่ากระทำเพื่อถึงเครื่องไม่เนิ่นช้าทั้งนั้น ขอถวายพระพรภิกษุเหล่าใดบริสุทธิ์ตามสภาพอยู่แล้วมีวาสนาบารมีอันได้อบรมไว้ในปางก่อนมาแล้วภิกษุเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ไม่มีเครื่องเนิ่นช้าด้วยขณะแห่งจิตดวงเดียวคือได้บรรลุมรรคผลในชั่วขณะจิตเดียวส่วนภิกษุเหล่าใดยังเป็นผู้ศึกษาอยู่ภิกษุเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ไม่มีเครื่องเนิ่นช้าด้วยประโยค คือยังต้องบำเพ็ญบารมีด้วยสิ่งเหล่านี้อยู่เนื้อความข้อนี้ควรทราบด้วยอุปมาคือสมมุติว่ามีบุรุษชาวนาผู้หนึ่งหว่านพืชลงในนาแล้วก็เก็บผลแห่งพืชข้าวได้ด้วยกำลังและความเพียรของตนโดยไม่ต้องล้อมรัวก็มีบุรุษอีกคนหนึ่งหว่านพืชลงในนาแล้ว ต้องเข้าป่าตัดเอากิ่งไม้ใบไม้และหลักรัว้วมาทำรัว้วจึงได้ผลแห่งพืชข้าวการสแสวงหาเครื่องล้อมรั้วนั้นก็เพื่อพืชข้าวชันใดภิกษุเหล่าใดบริสุทธิ์อยู่ตามสภาพแล้วได้อบรมวาสนาบาร,รมีไว้ในปางก่อนแล้วภิกษุเหล่านั้นก็เป็นผู้ไม่มีเครื่องเนิ่นช้าด้วยขณะจิตเดียว เปรียบเหมือนบุรุษที่ได้ข้าวด้วยไม่ต้องล้อมรัวฉะนั้นส่วนภิกษุเหล่าใดยังศึกษาอยู่ภิกษุเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ชื่อว่าไม่เนิ่นช้าด้วยการบำเพ็ญบารมีสิ่งเหล่านี้เหมือนกับบุรุษที่ล้อมรั้วแล้วจึงได้ข้าวฉะนั้นอีกประการหนึ่งขั้วผลไม้ย่อมอยู่บนยอดต้นไม้ใหญ่มีผู้มีฤทธิ์คนใดคนหนึ่ง มาถึงต้นไม้ใหญ่นั้นก็นำเอาผลไม้นั้นไปได้ทีเดียวส่วนอีกคนหนึ่งเป็นผู้ไม่มีฤทธิ์เมื่อมาถึงต้นไม้นั้นแล้วต้องหาตัดไม้และเถาวันมาผูกเป็นพระองค์พาดขึ้นต้นไม้ใหญ่นั้นจึงจะเก็บเอาผลไปได้การที่บุรุษนั้นหาไม้มาทำพระองค์ก็เพื่อต้องการผลไม้ชั้นใด ภิกษุเหล่าใดบริสุทธิ์อยู่ตามสภาพแล้วได้อบรมวาสนาบารมีแล้วภิกษุเหล่านั้นก็เป็นผู้ไม่เนิ่นช้าคือสำเร็จได้ด้วยขณะจิตเดียวเท่านั้นเปรียบเหมือนผู้มีฤทธิ์นำผลไม้นั้นไปได้ฉะนั้นส่วนพวกที่ยังศึกษาอยู่ก็ย่อมสำเร็จมรรคผลด้วยการบำเพ็ญบารมีสิ่งเหล่านี้ เหมือนกับบุรุษนำผลไม้ไปได้ด้วยอาศัยมีพระองค์พาดขึ้นไปฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับผู้จะทำประโยชน์คนหนึ่งมีความเข้าใจดีก็ทำให้สำเร็จได้โดยลำพังผู้เดียวอีกคนหนึ่งเป็นคนมีทรัพย์แต่ไม่เข้าใจดีต้องจ้างคนอื่นให้ช่วยทำจึงสำเร็จได้การที่บุรุษนั้นมีทรัพย์ จ้างคนอื่นก็เพื่อกิจธุระนั้นชั้นใดพวกใดที่บริสุทธิ์ตามสภาพแล้วได้อบรมวาสนาบารมีไว้ในปางก่อนแล้วพวกนั้นก็ได้สำเร็จอภิญญาหกด้วยขณะจิตเดียวเปรียบเหมือนบุรุษสำเร็จประโยชน์โดยลำพังผู้เดียวฉะนั้นส่วนพวกใดยังศึกษาอยู่พวกนั้นย่อมสำเร็จอริยสัจด้วยการบำเพ็ญบารมี สิ่งเหล่านี้เหมือนกับบุรุษผู้ให้สำเร็จประโยชน์ด้วยเอาทรัพย์จ้างผู้อื่นฉะนั้นพระเจ้ามิลินตรัสว่าข้าแต่พระนาคเสนปัญหาข้อนี้พระผู้เป็นเจ้าแก้ถูกต้องดีแล้วโยมขอรับทราบว่าถูกต้องดีแท้ ปัญหาที่สามถามถึงความเป็นพระอรหันต์แห่งคฤหั์พระเจ้ามิลินตรัสถามว่าข้าแต่พระนาคเสนมีคำกล่าวไว้ว่าคฤหั์ผู้สำเร็จอรหันแล้วย่อมมีคติสองประการคือบรรพชาในวันนั้นหนึ่งปรินิพพานในวันนั้นหนึ่งไม่อาจเลยวันนั้นไปได้ดังนี้ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าในวันนั้นไม่ได้อาจารย์หรืออุปชาหรือบาทจีวรผู้สำเร็จอรหันแล้วนั้นจะบรรพชาเองหรือเลยวันนั้นไปหรือมีพระอรหันผู้มีฤทธิ์องค์ใดองค์หนึ่งมาให้บรรพชาจะได้หรือไม่หรือต้องปรินิพพานไปพระนาคเสนตอบว่าขอถวายพระพรพระอรหันนั้น บรรพชาเองไม่ได้ถ้าบรรพชาเองก็ชื่อว่าไทยะสังวาสคือปลอมบวชและเลยวันนั้นไปก็ไม่ได้จะมีพระอาหารหันต์องค์อื่นมาหรือไม่มีก็ตามก็ต้องปรินิพานในวันนั้นข้าแต่พระนาคเสนถ้าอย่างนั้นความเป็นพระอาหารหันต์ก็ทำให้สิ้นชีวิตนะสิขอถวายพระพร ขรือหัดถึงสำเร็จอรหันแล้วก็ต้องบรรพชาหรือปรินิพานในวันนั้นเพราะเพศครือหัดไม่มีกําลังพอข้อที่สิ้นชีวิตไปนั้นไม่ใช่เป็นเพราะโทษแห่งความเป็นพระอรหันเป็นเพราะโทษแห่งครือหัดไม่มีกําลังพอต่างหากขอถวายพระพรธรรมดาโภชนาหารย่อมรักษาอายุ รักษาชีวิตของสัตว์ทั้งหลายไว้แต่ว่าโภชนาหารนั้นย่อมทำให้สิ้นชีวิตได้ด้วยไฟย่อยอาหารไม่พอการสิ้นชีวิตนั้นไม่ใช่เป็นโทษแห่งอาหารนั้นเป็นโทษแห่งไฟย่อยอาหารไม่พอชั้นใดการที่คฤรหัตผู้ได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วต้องบรรพชาหรือปรินิพ,พานในวันนั้น ข้อนั้นไม่ใช่เป็นโทษแห่งความเป็นพระอาหารหันต์เป็นโทษแห่งเพศคฤหั์มีกำลังไม่พอฉันนั้นอีกประการหนึ่งเหมือนกับบุคคลยกเอาก้อนศิลาหนักๆวางลงบนฟ่อนหญ้าเล็กๆฟ่อนหญ้าเล็กๆนั้นก็ต้องจมลงไปเพราะกำลังไม่พอฉันใดข้อนี้ก็มีอุปมาฉันนั้นอีกอย่างหนึ่ง เหมือนบุรุษผู้มีบุญน้อยเมื่อได้ราชสมบัติอันใหญ่แล้วก็ไม่อาจรักษาความเป็นอิสระไว้ได้ฉัน้นใดคฤรัสหัสผู้ได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วก็ไม่อาจรับรองความเป็นอรหันต์ไว้ได้ฉันนั้นเพราะฉะนั้นจึงต้องบรรพชาหรือปรินิพานในวันนั้นขอถวายพระพรพระเจ้ามิลินตรัสว่า ถูกต้องดีแล้วพระนาคาเสนปัญหาที่สถามเรื่องโลมกัสปะฤสีพระเจ้ามิลินตรัสถามว่าข้าแต่พระนาคาเสน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเราเป็นมนุษย์อยู่เมื่อก่อนเราไม่ชอบเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายดังนี้แต่คราวเสวยพระชาติเป็นโลมกัสปะฤศีได้เห็นนางจันทวดีก็ได้ฆ่าสัตว์หลายร้อยบูชายันขาแต่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าข้อว่าไม่เคยเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายเป็นของถูกข้อว่าค่าสัตว์บูชายันครั้งเป็นโลมกัสปะฤศีก็ผิดไปถ้าข้อว่าเป็นโลมกัสปะฤศีได้ค่าสัตว์บูชายันนั้นถูกข้อว่าไม่เคยเบียดเบียนสัตว์นั้นก็ผิดปัญหาข้อนี้ก็เป็นอุพโตโกติแก้ได้ยาก โปรดแก้ให้สิ้นสงสัยด้วยเถิดพระนาคเ,เสนจ,จึงตอบว่าขอถวายพระพรข้อที่ตรัสว่าเมื่อเราเป็นมนุษย์อยู่ชาติก่อนเราไม่ได้เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายนั้นก็ถูกข้อว่าครั้งเป็นโลมกัสปะฤศีได้ฆ่าสัตว์หลายร้อยบูชายันนั้นก็ถูกก็แต่ว่าข้อนั้นเป็นด้วยอำนาจราคะ รักใคร่หลงไหลในนางจันทวดีหาได้มีเจตนาแกล้งฆ่าสัตว์ให้ตายไหมพระเจ้ามิลินตรัสว่าข้าแต่พระนาคเษนบุคคลย่อมฆ่าผู้อื่นด้วยเหตุแปดประการคือด้วยอำนาจราคาหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่งมานะหนึ่งโลภะหนึ่งชีวิตหนึ่งความโง่เขลาหนึ่ง ตามบทบัญญัติหนึ่งส่วนโลมะกัสปะฤศีกระทำนั้นเป็นการกระทำปกติพระนาคเสนอธิบายว่าขอถวายพระพรไม่ใช่เป็นการกระทำปกติถ้าโลมะกัสปะฤศีน้อมใจลงไปเพื่อจะบูชายันใหญ่ตามสภาวะปกติไม่ใช่ด้วยปัญญาก็คงไม่กล่าวไว้ว่า บุคคลไม่ควรต้องการแผ่นดินอันมีสมุดเป็นขอบเขตมีสาครเป็นกุลทนพร้อมกับการนินทาดูก่อนใสหะอมมาตเธอจงรู้อย่างนี้เถิดดังนี้ขอถวายพระพรโลมกัสปะฤศีผู้พูดอย่างนี้แต่พอได้เห็นพระนางจันทวดีก็เสียสติหลงไหล ได้ฆ่าสัตว์บูชายันด้วยความเสียสติขอถวายพระพรธรรมดาคนเสียสติคือคนบ้าย่อมเหยียบไฟก็ได้กินยาพิษก็ได้วิ่งเข้าหาช้างตกมันก็ได้แล่นลงไปสู่ทะเลที่ไม่ใช่ท่าก็ได้ตกน้ำครําก็ได้เหยียบน้ำเหยียบตอก็ได้กระโดดลงจากภูเขาก็ได้กินของหน่าเกลียดโสโครกก็ได้ เลือยกายเดินไปตามถนนก็ได้ทำสิ่งที่ไม่ควรทำได้ต่างๆชั้นใดโลมกัสปะฤศีก็เสียสติจึงได้ฆ่าสัตว์บูชายันในคราวนั้นบาปที่คนบ้าทำย่อมไม่มีโทษทั้งในปัจจุบันและอนาคตอาตมาภาพขอถามว่าถ้ามีคนบ้าทำผิดจะทรงลงโทษหรือไม่ไม่ลงโทษพระผู้เป็นเจ้า เพียงแต่ให้ไล่ตีให้หนีไปเท่านั้นขอถวายพระพรความผิดย่อมไม่มีแก่คนบ้าชั้นใดโลมกัสปะฤศีก็ไม่มีความผิดในการฆ่าสัตว์บูชายันเพราะความเป็นบ้าในคราวนั้นพอจิตเป็นปกติขึ้นก็ได้สำเร็จอภิญญาห้าอีกแล้วได้ขึ้นไปเกิดในพรหมโลกขอถวายพระพรพระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระนาคเสนปัญหาขอ้อนี้พระผู้เป็นเจ้าแก้ไขถูกต้องดีแล้วคำอธิบายเพิ่มเติมเรื่องโลมกัสปะฤรืศีนี้ครั้งพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันได้เสวยพระชาติเป็นหรือศีได้หลงรักพระราชธิดาของพระเจ้าพาราณสีจนยอมรับว่าจะไปฆ่าสัตว์บูชายันแต่พอยกพระขันแก้วขึ้น ด้วยคิดจะตัดคอช้างช้างก็ได้ร้องขึ้นด้วยความตกใจกลัวขณะนั้นช้างม้าโคลาเป็นต้นที่เขาผูกไว้เพื่อจะฆ่าบูชายันก็ได้ร้องขึ้นด้วยเสียงสนั่นวันไหวด้วยความกลัวตายโลมกัสปะฤศีรู้สึกสลดใจพอก้มลงเห็นเงาบริขารฤศีของตนมีชดาเป็นต้น ก็ได้สติทันทีแล้วกลับได้ฌานเหมือนอย่างเดิมขึ้นไปนั่งอยู่บนอากาศสั่งให้ปล่อยสัตว์ทั้งหลายแล้วก็กลับไปสู่ป่าหิม,มพานต์ตามเดิมเป็นอันว่าโลมกัสปะฤศีไม่ทันได้ฆ่าสัตว์บูชายันแต่ในมิลินทปัญหากล่าวว่าฆ่าสัตว์หลายร้อยบูชายันเรื่องนี้ท่านอาจจะตั้งปัญหาถาม หมายถึงในขณะที่กำลังจะฆ่าก็ได้จึงได้ใช้คำพูดตายตัวอย่างนั้นเนื่องจากท่านทั้งสองเป็นบัณฑิตมีความชำนาญในพระไตรปิฎกจึงขอฝากให้ท่านผู้อา่านโปรดวินิจฉัยให้รอบคอบด้วย ปัญหาที่ห้าถามเรื่องพญาช้างฉัดทันพระเจ้ามิลินตรัสถามว่าข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคราวเป็นพญาช้างฉัดทันได้กล่าวไว้ว่าเราได้จับนายพรานไว้ด้วยคิดว่าจะฆ่าแต่พอได้เห็นผ้ากาสาวะอันเป็นธงของฤาษีทั้งหลายเราก็นึกขึ้นได้ว่า ผู้ที่มีธงของพระอระหันต์เป็นผู้ไม่ควรฆ่าดังนี้และมีกล่าวไว้อีกว่าครั้งพระองค์เป็นโชติปาลมานพได้ด่าว่าสมเด็จพ,พระพุทธกัสปะด้วยคำว่าสม,มณะศีสะโล้นดังนี้ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าถ้าพระโพธิสัตว์ถึงเป็นเดรัจฉานก็เคารพผ้ากาสาวะข้อที่ว่า โชติปาลามานพด่าว่าสมเด็จพระพุทธกัสปะอย่างนั้นก็ผิดไปถ้าไม่ผิดข้อว่าพญาช้างฉัดทันเคารพผ้ากาสาวะนั้นก็ผิดเป็นเพราะเหตุใดพระโพธิสัตว์ผู้เป็นมนุษย์ผู้มียานแก่กล้าแล้วได้เห็นสมเด็จพระพุทธกัสปะผู้ล้ำเลิศในโลกผู้ทรงนุ่งห่มผ้ากาสาวะ จึงไม่เคารพปัญหาข้อนี้ก็เป็นอุพโตโกติขอได้โปรดแก้ไขด้วยพระนาคเษนตอบว่าขอถวายพระพรทั้งสองเรื่องนั้นถูกทั้งนั้นก็แต่ว่าเรื่องที่โชติปาะมานบว่าสมเด็จพระพุทธกัสปะในคราวนั้นเป็นด้วยอำนาจเขาถือชาติตระกูลของเขาเกินไปคือ โชติปาลมานพเกิดในตระกูลที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสมารดาปิดาพี่น้องหญิงพี่น้องชายทาสีทาสาคนใช้คนบำเรอและสิทธิของมานพนั้นทั้งสิ้นล้วนแต่เคารพพรมถือว่าพวกพราหม์เท่านั้นประเสริฐสูงสุดและติเตียนเกลียดชังบรรพชิตทั้งหลายโชติปาลมานพได้เชื่อถือตามลัทธิของพวกพราหมณ์ ได้ฟังถ้อยคำของพวกพราหมณ์ที่ด่าว่าบรรพชิตยอยู่เสมอเวลาช่างปั้นหม้อชื่อว่าคติการะชวนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าจึงได้ตอบว่าต้องการอะไรกับการที่จะพบสมณะศีรษะโลน้นขอถวายพระพรยาอมริตเมื่อผสมกับยาพิษก็กลายเป็นรสขมส่วนยาพิษเวลามาผสมกับยาอมริต ก็กลายเป็นรสหวานฉันใดน้ำเย็นถูกไฟก็ร้อนคนเลวได้มิตรดีก็เป็นคนดีคนดีได้มิตรเลวก็เป็นคนเลวฉัน้นใดโชติปาลมานพเกิดในตระกูลที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสก็กลายเป็นอันธพาลไปตามตระกูลฉันนั้นกองไฟใหญ่ที่ลุกรุ่งโรดอยู่ก็มีแสงสว่างดี เวลาถูกน้ำก็หมดแสงกลายเป็นสีดำไปเหมือนกับผลไม้ที่หล่นจากขั่วแก่งอมแล้วเน่าไปฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละมหาบาพิษโชติปาลามานพผู้มีปัญญามีแสงสว่างด้วยความภัยบณ์แห่งยานอย่างนั้นก็จริงแต่เวลาเกิดในตระกูลที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสก็กลายเป็นอันธพาลไป ถึงกับได้ด่าว่าพระพุทธเจ้าเวลาเข้าไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วจึงรู้จักคุณของพระองค์แล้วได้บรรพชาในพระพุทธศาสนาทำอภิญญาสมาบัติให้เกิดแล้วก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกขอถวายพระพรพระเจ้ามิลินตรัสว่าสาธุพระนาคเสนยมขอรับว่าถูกต้องดีแล้วคำอธิบายเพิ่มเติม เรื่องที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพยาฉัตรทันนั้นมีปรากฏอยู่ในชาดกว่ายังมีนางภิกษุณีสาวรูปหนึ่งในขณะที่นั่งฟังพระพุทธองค์ทรงสแสดงธรรมอยู่นั้นได้ระลึกชาติหนหลังว่าตนเองเคยเกิดเป็นนางพญาช้างซึ่งเป็นภรยาของพญาฉัตรทันต่อมาได้ให้ในายพรานฆ่าพญาช้างนั้น ครั้นนึกได้อย่างนี้จึงร้องไห้ขึ้นในท่ามกลางคนทั้งหลายพระาศาสดาทรงปรารบเหตุนี้แล้วจึงทรงตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่าในอดีตการพญาฉัตรทันมีอัครมเหสีอยู่สองเชือกชื่อว่าจุลสุพัททาและมหาสุพัททาได้อาศัยอยู่ในป่าหิมพานพร้อมกับบริวารทั้งหลาย และได้กระทำการบูชากราบไหว้พระปัเจก,กพุทธเจ้าห้ารองค์อยู่เป็นนิดต่อมานางจุลสุภธ,ธาเกิดน้อยใจได้ผูกอาคาตพยาบาทพยาชัดทันจึงได้นําผลไม้ไปถวายพระปัเจก,กพุทธเจ้าตั้งความปรารถนาว่าขอให้ได้ไปเกิดเป็นพระมเหสีของพระเจ้าพาราณสีครั้นปรารถนาดังนี้จึงเริ่มอดอาหาร จนถึงแก่ความตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นพระมเหสีมีพระนามวาสุพัฒธาสมความปรารถนาครั้นพระนางระลึกชาติหนหลังได้จึงให้ในายพรานไปดักยิงพญาชัดทันด้วยลูกศรอ,อาบยาพิษพญาช้างได้รับความเจ็บปวดมากจึงเอื้อมงวงจับไว้หวังจะฆ่าเสียแต่พอได้เห็นผ้ากาสาวพัด ที่นายพรานเอามาคลุมศีรษะไว้อันเป็นธงชัยของพระอระหันต์ที่ตนมีความเคารพเลื่อมใสยอยู่จึงยับยั้งใจเอาไว้ได้เมื่อซักถามจนทราบความแล้วไซจึงก้มศีรษะลงให้ในายพรานเลื่อยเอางาในขณะที่เลื่อยนั้นพญาช้างได้รับความเจ็บปวดมากมีโลหิตไหลออกมาเต็มปากพอนายพรานลับตาไปแล้ว นางพญาช้างมหาสุภัธาพร้อมกับบริวารก็มาถึงพอดีกับพญาชัตรทันได้สิ้นใจตายไปแล้วฝ่ายพระนางสุภัธาได้เห็นงาพญาช้างผู้เคยเป็นสามีที่รักของตนจึงเกิดความสลดใจจนถึงกับหัวใจแตกลงไปทันทีครั้นสมเด็จพระชินสีทรงแสดงเรื่องนี้จบแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่าพระนางสุภัทธาได้มาเกิดเป็นภิกษุณีรูปนี้พญาฉัตรทันนั้นคือตัวเราตถาคตในบัดนี้ปัญหาที่หก ถามถึงเรื่องคติกาละอุบาสกพระเจ้ามิลินตรัสถามว่าขาแต่พระนาคเสนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าที่อยู่ของช่างหม้อชื่อว่าคติกาละกระทำอากาศให้เป็นหลังคาฝนตกลงมาไม่รั่วตลอดสามเดือนฤดูฝนแต่ตรัสไว้อีกว่าพระคันทกุดีของพระพุทธกัสปะฝนรั่ว โยมจึงขอถามว่าเหตุไรพระคันธกุดีของพระพุทธกัสสะผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยพระบารมีแล้วฝนจึงรั่วถ้าที่อยู่ของคติการะช่างหม้อไม่มีหลังคาแต่ฝนไม่รั่วตลอดสามเดือนเป็นของถูกแล้วคำที่ว่าพระคันธกุดีของพระพุทธเจ้ากัสสะฝนรั่วนั้นก็ผิดถ้าคำว่า พระคันธกุดีของพระพุทธกัสปะรั่วนั้นถูกคำที่ว่าเรือนของคติการะช่างหม้อไม่มีหลังคาแต่ฝนตกลงมาไม่รั่วไม่เปียกนั้นก็ผิดปัญหาข้อนี้ก็เป็นอุพโตโกติโปรดแก้ไขให้สิ้นสงสัยเถิด คำตอบสําหรับคําถามข้อนี้จะเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังต้องติดตามในตอนหน้านะคะวันนี้เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆหมดลงแล้วดิฉันแสงอรุณการจนรัตต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ